เราเป็นตัวจริงหรือเปล่าอ่ะพ่อ
ลองถามน้าเขาดูสักน้อย
จริง
Tung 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 sahur.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ผมจะขำหรือไม่นะครับ ปะมันเกินจะหยุดยั้งแล้วเหรอเพื่อน โปเกมอนการ์ดอ่ะ อ่าโอเคตาลาลิอือฮะ ตะกี้ได้ยินเสียงหัวเราะด้วยอ่ะ นี่มาตั้งแต่มีมแรกเลยใช่ปะ โอเค โอเคแป๊บหนึ่งนะ อ่า อุตส่าห์ไปค้นนะครับแต่ในแคปชั่นมันก็เขียนอยู่ I just ทรี ดี print this shark เป็น ทรี ดี print นะครับไม่ใช่ของจริงถ้าของ Official น่าจะโดน โดนด่ายับนะครับแบบนี้หลังจากไปค้นมานะครับรู้สึกว่า คำแปลมันในมีมนี้มันไม่ค่อยดีนะ ตั้งแต่ในมีมไอ้พวกอีฉลามหรือไอ้พวกอีจระเข้เครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิดอะไรเนี่ยคำแปลมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย อ่ะใครอยากรู้ลงไปแปลดู ตามมีมนั่นแหละใครแปลแล้วมาคอมเมนต์เนี่ย อุ๊ยดิฉันล้มค่ะมองทางไม่ค่อยชัดสงสัยแสงเข้าตาต้องทำไงนะ <laughs> เดือนนี้ไม่เข้าเสียใจด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะเจ๊คงไม่ได้เหยียบอะไรใช่ไหมไม่ได้เหยียบ อ๋อไม่ได้เหยียบ แล้วก็ก้มลงไปเก็บอะไรสักอย่างแต่เจ๊ไม่ได้เหยียบนะครับไอเราก็นึกว่าเจ๊เหยียบอะไรสักอย่างอยู่บนพื้นน้องลิลลี่ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วยเอ่อ มีคนแชร์แชร์มีมมาจากช่องช่องพี่โปกด้วย <laughs> โอเคโอเค ฉลามอ่ะไม่ใช่ ทำไมน้องเป็นแบบนี้อ่ะ น้องป่วยเหรอ ไอตอนแรกผมก็นึกว่าฉลามนะครับไม่ใช่ น่าจะสเตอร์เจียนนะใช่สเตอร์เจียนไหม ใช่โอเคสเตอร์เจียนคือปลาที่ให้ไข่ออกมานะครับแล้วคนเอาไปทำไข่ปลาคาเวียร์ ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากปลาคาเวียร์นะครับปลาคาเวียร์ไม่มีด้วยซ้ำมั้ง ส่วนไอ้ไข่กุ้งอ่ะก็มาจากปลาบินไข่ปลาบินเนี่ยโทบิโกเนี่ย มันก็มาจากอีปลานี่แหละไม่ใช่โทริโกนะโทบิโก ถ้าจะให้พูดแล้วก็ยาวเนี่ยปูอัดก็ไม่ใช่มาจากปู <laughs> ขนมจีนก็ไม่ได้มาจากจีน <laughs> เอาเดี๋ยวมันยาวเดี๋ยวมันยาวพอพอหมายอะไรอ่ะให้ภาพมันเล่าเรื่องฮ่าแม่บอกว่าอยากรู้ว่าพ่อหายไปไหนให้มาที่นี่ อืม อย่าเข้าไป ขอเตือนไว้พวกเองเข้าไปเดี๋ยวพวกเองรู้เลย เดี๋ยวพวกเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนพ่อ <laughs> ส่งครั้งที่สามครับ พี่ Zhevass เกะจะโพสต์มีมแบบสุ่มจนกว่าจะถึง ถึงหนึ่งพัน หนึ่งพันอะไร หนึ่งพันมีมเหรอ หรือหรือว่าหนึ่งพันไลค์หรือหนึ่งพันวิว ลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์น้องคาราเต้สายเขียวถุงแบบไทยๆ นี้จะมาอีกแล้วใช่ไหมตุงตุงเนี่ยน่าน่าจะอยู่อีกเป็นอาทิตย์นะเนี่ย
Tung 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 sahur.
อ๋อ
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
<laughs> เออสีทา
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
บ้าน เออ
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya.
โอเค
Tung-tung ini biasanya bersuara layak
เดี๋ยวมัน ผมจำยี่ห้อสีไม่ได้อะโฆษณาตาสีบ้าน แป๊บหนึ่งไหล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  หาไม่เจออะ อ๋อ มันยี่ห้ออะไรอ่ะ แต่มันเก่ามากนะครับ ไม่แปลกหรอกที่จะหาไม่เจอ มีใครคอมเมนต์ไหมอยากรู้อ่ะ ตุงตุงตุงซาฮูล่ะ อยากรู้มันยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนรู้เมนเนี่ย <laughs> เมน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 ครั้งที่แล้วครับ พี่ซีอุสซีซุส อ่า ใช่ครั้งที่แล้วนี่ครับ น่าจะเคยดูแล้ว ครั้งแรกครับ อยากออกคลิปครับ พี่ซีวัก
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์สง
คราวนี้มาเวอร์ชั่นไทยใช่ไหม อันนี้เกือบกินตีน <laughs> รองเท้ากินขา ชูอีฟุต
กรานต์ อาเกิบ
<laughs> กินตีน
อาเกิบกินคนอาเกิบกินคน
เออ เออเกือบกินโซน เออ
โอ้ขาฉันพนามารีตัวนี้จะมาช่วงเทศกาลสงกรานต์
เออ
พร้อมจะกินเท้าทุกคนที่ใส่มันเข้าไป
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เจ๋งว่ะ
ขาของคุณจะเดินลำบากและเจ็บตลอดทางเดินทางของคุณ ขอช่วยเหลือเองบ๊ายบาย
โอเค สุดยอดนะครับ <laughs> สุดยอด มาแข่งกับตุงตุงตุงได้นะ เฮ้ย เฮ้ย บ้านเราทำได้นะ บ้านเขาทำตุงตุงตุงป่ะ บ้านเราทำดิ อย่างเกิบสงกรานต์เนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะ เยี่ยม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  ครั้งที่สิบเอ็ดครับ พี่ Zhevass มีตัวเปล่า ตัวอีหยัง งูหรือเปล่า
มีตัวปะ มึงอย่าขึ้นกิ่งนั้นได้ไหมตีเลียดๆไปไม่ต้องขึ้นกิ่งนั้นอ่ะ
เข้าหน้าชัวร์แบบนี้
เออ
โอเค น้องไม่จมเนี่ยเพราะน้ำตื้นแต่ดูจากโคลนแล้ว น่าจะโคลนน่าจะลึกอยู่ ครั้งที่สาม อ่า ผมรักพี่ น่าจะเหมือนน้องที่เหวี่ยงเบ็ดตะกี้ เอาไม่ใช่
นี่คือจอมยุทธเด้
อืม
เบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักหอยขั้นแต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
โอเค มันคือแมงงอด ใช่ไหม แล้วทำไมมีแมงงอดอยู่ข้างในกระคู้ถัง มาได้ยังไง แมนแมงงอด แมงงอด แมงเงา <laughs> แมงป่องนั่นแหละ แล้วทำไมแมงป่องมาอยู่ในกระคู้ถังวะ หรือเขาจับไว้แล้วรอเอาไปปล่อยอย่างนี้เหรอ หรือเขาจะเอาไปทิ้ง ทำกันได้ลงคอ
ผมไม่ไหวแล้ว
อือหือ
ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ไง มันมีแต่การหลอกลวง
โอเค
พวกเราพยายามจะช่วยเขา แต่ผมไม่รู้จะช่วยเขายังไง
มีมเอียงก่อน
เขาอาจจะไม่เข้าใจความอาร์ตของประเทศเรามั้ง
ไอ้นี่ลูกโป่ง ลูกโป่ง
มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้แต่ผมไม่รู้จะอธิบายเขายังไง
ไม่ใช่วะ
ผมสงสารเขามาก เขาร้องไห้ตลอดเลย
หมูกระทะเอาอาจารย์ ชาม ถ้าเป็นลูกโป่งผมว่าน่าจะ น่าจะบ้านบึ้ม <laughs> ขอออกหน่อยครับ อ่า คนละซาว เชื่อไหมถ้ามาแนวนี้ซาวน่าจะแปลว่ายี่สิบเนี่ยครับซาวซาวซาวภาษาบ้านผม
ผมพาแฟนท้องไปหาหมอหมอบอกขอซาวนะคะผมหยิบแบงค์
อ่า อ่า
อ๋อ
ยี่สิบให้ หมอบอกคนละซาว
น่ะ
แฟนผมเลยให้อีกใบ
เออ อีให้อีกยี่สิบเออ
แทนที่มึงจะคิดได้มึงเกิดให้อีกใบคนละซาว
ลุงครับผมอายุสิบแปดออกมาทำงานเหนื่อยมากครับ คิดถึงบ้านคิดถึงแม่ผมมีความสุขเวลาได้ดู
ถูกต้องนะครับ หนังจีนส่วนครั้งแรกครับ
你見我㗎，仲唔嚟？
อือหือ
哎呀！
ผีกัดอย่ากัดตอบหรือเปล่า น่าจะเป็นหนึ่งในพวกนี้แหละผมว่านะ ไม่รู้นะผมแค่เดา ครั้งที่สี่ขอรับพี่ Zhevass ไนจีเรีย เอ่อ น่าจะเรียกชื่อมะพร้าวด้วยภาษาต่างๆ ไม่ใช่ ไอเราก็เดาผิดซะละ อือ
อิหยังอะ
ครั้งที่สิบสองครับ หรือเปล่า อือหือ แล้วก็ก็จะเตะเก้าอี้แทน อ้าว ไม่ใช่ ไปอยู่วันพุธ <laughs> น้องไตเติ้ลส่งครั้งที่สองขอรับพี่พี่วาสนา นี่คือโค้ยโค้ยฟิตปลาโค้ยเหรอ ใช่ไหมปลาโค้ยนี่ นี่คือคือปลาคาร์ฟเหรอ
นี่คือโคย
อ่ะ
ส่วนนี่คือหัวโคยโคยเล็กโคยใหญ่ โคยหลายโคยโคยดำโคยขาวโคยหลากสีโคยยาวโคยนุ่มโคยปลอมและโคยเบี้ยว
ผมว่าผมว่าโอเคผมผมว่าได้มีมนี้โอเค อีกสักอันส่งครั้งแรกจริงๆครับพี่นั่งหัวล้อหน้าคอมเออ บางมีมันดูแล้วขำอ่ะ
ไข่ต้อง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 กินกับ
กะเพราไก่ใส่เป็ด
อืม อืมฮึ
ระเบิดสะใจต้อง ไปพระสวดมนต์
เห็นปะ ถ้าบางอันไม่ขำมันก็มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ส่งครั้งที่ห้าครับพี่ผักชีลาว
ชีวิตลับลึกหมายเลข ยี่สิบเอ็ด The Simple Dino Fruity ตัวแรกแอปโอโลซาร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 าซอรัส
อืม
ตัวที่สอง บานาโนโคโมโรโตโจโดมูรัส และตัวที่สาม กรีนแอปปาราราโคเซเรโมโตโลโกโมรูคัตสามไดโนเสาร์ที่รอดจากการสูญพันธุ์จากการตกของอุกกาบาตเพราะมันยังไม่เกิด จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของผล
โอเคมึงรอดเพราะมึงยังไม่เกิด เยี่ยมอ่าให้จบให้จบให้จบ
ไม้ในป่าโซเก มันมีนิสัยดุร้าย แต่ตัวที่เป็นกล้วยไม่ดุมันน่ารักไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ความอันตรายระดับสี่สิบ
อืม
ความแข็งแกร่งระดับ สี่สิบ ชีวิตลับลึกหมายเลข ยี่สิบสอง ปูเจตเย็ดเป็ด ปูโหดพลัง
<laughs> ชื่ออย่างแย่ ปูเจ็ตเลยเหรอปูเออนั่นแหละ
เจ็ด มันคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกทดลองโดยกองทัพจากปูม้าในนาของตาสมาน สู่เครื่องจักรสังหารไร้จิตใจ ไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้
อือหือ
นอกจากตาสมาน ตอนนี้ตาสมานไปอยู่ไหนแล้วไม่มีใครรู้ ผู้ได้พบเห็นควรแจ้งภาครัฐโดยด่วน ไม่งั้นเจ้าปูนี่มีโอกาสได้ไปทำลายบ้านคุณแน่
อืม
ความอันตรายระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ความแข็งแกร่งระดับ สามร้อย
ว่าใครจะชนะ
เอามาสู้กับไอ้ตุงตุงตุงนี่ครับเอามาสู้มันเลยรวมๆมานี่ครับถ้า น้องๆรวมมาเยอะๆนี่อาจจะเป็นหนึ่งคลิปได้เนี่ย ผมว่ามาสู้ตุงตุงตุงเลย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าไปสวัสดีครับเย้